สิ้นสุดการรอคอย สมาชิกวง GOT เซเว่น ทั้ง เจ็ด คนคัมแบ็กพร้อมหน้าเพื่อร่วมงานแถลงข่าวโปรโมทซิงเกิลและมินิอัลบั้มชุดใหม่ แฟนดอมของ GOT เซเว่น ต่างก็ดีใจกันทั่วหน้า หลังจากที่ทางวงได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง โดยการคัมแบ็กของวงบอยแบนด์วงนี้ถือเป็นการคัมแบ็กที่เหล่าอากาเซ่เฝ้ารอนานนับตั้งแต่มีข่าวว่าสมาชิกวงจะกลับมาทำเพลงและมินิอัลบั้มชุดใหม่ หลังจากที่แต่ละคนต่างก็ไปทำงานตามทางของแต่ละคน ในช่วงเที่ยงวันนี้ตามเวลาประเทศเกาหลีใต้สมาชิกวง GOT เซเว่น ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบมแบม แจ็คสัน มาร์คต้วน เจบี จินยอง ยองแจ และยุกยอม ได้เดินทางมายังกรุงโซลเพื่อร่วมงานแถลงข่าวการคัมแบ็กคืนสู่วงการอย่างเป็นทางการ โดยงานนี้สมาชิกวง GOT เซเว่น ได้โปรโมทซิงเกิลเพลงใหม่ที่มีชื่อว่านานานา ซึ่งจะมีการปล่อยออกมาให้ชมในเวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศเกาหลีใต้ ส่วนในไทยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ปล่อยออกมาให้ได้ชมกันในเวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในงานแถลงข่าวได้มีการแจกขนมเค้กข้าวในกล่องให้กับนักข่าวด้วย ส่วนการคัมแบ็กครั้งนี้นอกจากจะเป็นการโปรโมทซิงเกิลใหม่แล้ว วง GOT เซเว่น ก็ได้โปรโมทมินิอัลบั้มชุดใหม่ที่ใช้ชื่อวงเป็นชื่ออัลบั้ม ซึ่งเหล่าอากาเซ่รอฟังมานานด้วย สมาชิกทุกคนในวงต่างเห็นพ้องต้องกันว่าการได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งทำให้ทุกคนสัมผัสได้เลยว่า ทุกๆคนควรกลับมาทำเพลงและใช้เวลาอยู่ด้วยกันอีก และสมาชิกวง GOT เซเว่น ทุกคนต่างก็คิดถึงแฟนๆทุกคนเป็นอย่างมาก จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ